อ่าสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ กระดิ่งเข้าเรียนค่ะ <laughs> Good อะไรตอนเช้า Good อะไรคะลูก
Good morning.
อ่
Morning.
อ่ะให้หน้าให้หน้าตาแบบสดใสด้วย Good morning.
Morning.
อ่าสวัสดีตอนเช้านะคะ
Good morning.
Good morning everyone.
Good morning, teacher.
ค่ะ
ระวังไปหนึ่งอย่าง Morning.
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อ่ะ
Good morning, teacher.
ประโยคที่สอง How are you today?
Teacher.
ตอบครูหน่อยแล้ว How are you today?
Eat.
สบาย ดีใช่ไหม
Thank you.
I'm fine, thank you, and you?
Yes.
อ่าเก่งมากเลย
I'm fine, thank you, and you?
ว่าใครตอบ อ่าเดี๋ยวครูไปเช็คเทป
จอยค่ะ
<laughs> ครูจะกลับไปเช็ควิดีโอได้นะว่าใครบ้างนะตอบคำถามครูได้นะคะสำหรับคุณครูวันนี้ค่ะ
พัดลม
I'm happy great มีความสุขมากนะเพราะว่าทุกวันศุกร์เราจะมาเจอกันนะคะ ในตารางใหม่
ครูจอยค่ะ
เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาหรือว่า ห้าโมงเช้านะคะ คาบที่สาม
ครูจอยค่ะ
ค่ะลูก
พักกันบ้านนะคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะลูก อ่าแจ้งเลย
เล่มนี้อ่ะ
คุณครูจอยเข้าไปอยู่ในห้องเรียนของหนูแล้วนะคะ
นะคะ
ดังนั้นเพื่อนะคะความสะดวกนะคะ เราก็จะจัดเก็บนะคะ รูปนะคะ กิจกรรมการบ้านของนักเรียนนะคะ เป็นอัลบั้มนะคะ โดยที่คุณครูจอยจะกำกับไว้ว่าเล่มไหนนะคะ เล่มแบบฝึกหัดหน้าที่เท่าไหร่หนังสือเรียนหน้าที่เท่าไหร่แบบนี้เนาะอ่าเพื่อที่คุณครูก็จะได้ติดตามงานการบ้านต่างๆของนักเรียนนะคะ แต่ในกรณีที่
ก็
ผู้ปกครองอาจจะทำงานนะคะ มาดูคลิปย้อนหลังนะคะ หรือว่ามาทำย้อนหลังแบบนี้คุณครูก็คือตอนนี้ยังไม่มี deadline ยังไม่ได้มีว่าจะต้องกำหนดส่งเมื่อไหร่นะคะ คือให้ให้ทยอยส่งนะคะอ่าเป็นการยืดหยุ่นนะคะ
คุณครูจอยค่ะ
ในสถานการณ์ตอนนี้นะคะ หลายๆบ้านก็
ครูจอยค่ะ
อาจจะสะดวกบ้างไม่สะดวกบ้างนะอ่าถ้าใครเสร็จแล้วก็ให้ผู้ปกครองช่วยถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ส่งลงอัลบั้มให้ครูจอยด้วยนะคะ ตามอ่าห้องเรียนรายรายกลุ่มห้องเรียนของหนูนะคะอ่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมอีกไหมลูก คุณครูจะได้เข้าสู่บทเรียน โอ้
ค่ะ
หน้าตาสดใสนะ สู้ไหม
ไม่มีครับ
คะลูก อ่าวันนี้เราเรียนเมื่อเช้าเรียนวิชาสังคมศึกษากับคุณครูนลินันไปแล้วนะคะ
เออ
แล้วก็ต่อด้วยวิชาคณิตแล้วนะคะอ่าสังเกตว่าจะมีเวลาพักให้นักเรียนนะคะ
คุณครูคะ เออ
ถึงครึ่งชั่วโมงเลยทีเดียวเนาะดังนั้น
ตอนเขียนเขียนไม่
เหมือนจะเรียนเยอะนะลูกนะ
สมุดหรือหนังสือ
แต่เราเรียนแค่ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีต่อคาบนะคะ แล้วก็มีเวลาเบรกเวลาให้นักเรียนนะคะ พยายามจะให้มี ความสนุกนะคะ นักเรียนจะได้ไม่ไม่เบื่อกับกิจกรรมการเรียนที่เนื้อหามันอาจจะหนักเกินไปอย่างนี้เนาะขอบคุณผู้ปกครองมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยกันสนับสนุนการเรียนมีอะไรข้อเสนอแนะอย่างไรนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์นะคะ หรือว่าพูดคุยนะคะ กับทีมงานกับคุณครูนะคะ สายปหนึ่งของเราได้ทุกท่านเลยนะคะ เพราะว่าเราเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ทั้งที่บ้านนะคะ ผู้ปกครองนักเรียน แล้วก็ทั้งคุณครูและทีมงานเอง อยากจะพัฒนาระบบนะคะ การเรียนการสอนออนไลน์นะคะ ของอนุบาลด่านช้างของเราให้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นค่ะ หวังว่าการเรียนซูมนะคะ จะตอบโจทย์นะคะ กับน้องๆได้ดีมากเลย เพราะสังเกตว่าเข้าใจใช่ไหมลูกอ่าแล้วก็เรียนไปพร้อมกันอธิบายอย่างช้าๆนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ เพื่อที่ว่าเด็กๆก็จะได้สามารถที่จะทำได้นะคะ ภารกิจต่างๆ กิจกรรมงานต่างๆ ภาระชิ้นงานต่างๆนะคะ โดยที่ไม่อยากจะให้เป็นภาระของผู้ปกครองนะคะ ที่ว่าจะต้องมาตามงานเยอะๆนะคะ ในตอนหลังๆท้ายๆเนาะอ่ะวันนี้วันศุกร์อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีการสรุปนะคะ กิจกรรมการบ้านให้ตอนช่วงบ่ายๆเนาะ อ่าถ้าพร้อมแล้วเข้าสู่บทเรียนกันเลยมา เห็นเหมือนที่ครูจอยเห็นหรือเปล่ามันโชว์แบบนี้ใช่ไหม มันคืออะไรคะลูกใครจำได้จากคราวที่แล้ว
เพลงครับ
<laughs> เก่งมากเลยค่ะ
เสียอะไรนะคะ
ชอบร้องเพลงใช่ไหมล่ะครูจอยรู้
สีส้ม
เลยค่ะ ทบทวนจากคราวที่แล้วนะคะ ในเรื่องราวที่เพื่อนๆนะคะ เจอกันครั้งแรกเขาก็จะทักทายกันนะคะ สวัสดีจ้า I'm Jenny I'm Bobo บอกว่าฉันชื่ออะไรนะคะ อย่างคุณครูชื่อจอยก็ Hello I'm Joy นะ แล้วประโยคนี้ค่ะ เราไปฟังเพลงกันเนาะทบทวนทบทวนพร้อมแล้ว
ไป เลิกเลย
Exercise. Sing.
It's nice to meet you.
Hi, I'm Jenny. Hi, I'm Bobo. It's nice to meet you. It's nice to meet you. Hi, I'm Tina. Hi, I'm Sam. It's nice to meet you. It's nice to meet you.
ไม่ได้ยินเสียงเพลงค่ะครู ได้ยิน
Hi, I'm Jenny. Hi, I'm Bobo.
ไม่ได้ยินเสียงเพลงชัดค่ะ
It's nice To meet you. Hi, I'm Tina. Hi, I'm Sam. It's nice to meet you. It's nice to meet you.
You
อ่าเดี๋ยวถามอีกทีหนึ่ง ได้ยินเสียงเพลงชัดไหมคะลูก
ชัดเจนครับ ไม่ชัด ได้ยินครับ
ชัดหรือเปล่า
จ้ะเดี๋ยว
ครูขา
หาลูก
เพลงค่ะ
โอเคโอเคครูเปิดให้อีกรอบหนึ่ง
ขอฟังใหม่อีกรอบได้ไหมคะ
Hi, I'm Jenny. Hi, I'm Bobo. It's nice to meet you. It's nice to meet you. Hi, I'm Tina. Hi, I'm Sam. It's nice to meet you. It's nice to meet you. Hi, I'm Jenny. Hi, I'm Bobo. It's nice to meet you. It's nice to meet you. Hi, I'm Tina. Hi, I'm Sam. It's nice to meet you. It's nice to meet you.
แม่ขยายเพื่อ
ไหนใครจำประโยคนี้ได้บ้าง ประโยคนี้คือ is is
เย็นดีดีรู้จัก I to meet you.
เก่งมากค่ะโอ้ you are my superstar เป็นดาราหอนใจคุณครูจอยเลยนะคะ It's nice to meet you นะคะ จากคราวที่แล้วนะคะ
Yeah.
ยินดีที่ได้
It's nice to meet you ค่ะ Nice to meet you ค่ะ
เก่งทุกคนเลยค่ะลูก อ่ะ เดี๋ยวพร้อมแล้วนะคะคุณครูขออนุญาตปิดตรงนี้ก่อน เด็กๆจำได้ไหมคะว่า หนังสือเรียนภาษาอังกฤษพื้นฐานของเรามีสองเล่มนี่ใช่ไหมคะ อ่าค่ะ เรามาดูกันสีเขียว สีเขียว สีส้ม อ่า สีเขียวคืออะไรคะ สีเขียวคือ หนังสือเรียนนะคะ มันก็จะหนานะคะ มีความหนากว่า
หนังสือเรียนครับ
ครับ อีกเล่มหนึ่งสีส้มนะคะ เขียนว่าอะไร เขียนว่า
แบบฝึกหัดค่ะ แทน
เก่งมากค่ะ
มากค่ะ
ดังนั้น เราก็จะใช้สองเล่มเลยเนาะอ่าสองเล่มแล้วเดี๋ยวบทเรียนเนื้อหาในแต่ละคาบเรียนนะคะ ใช้อะไรยังไงก็เดี๋ยวคุณครูก็จะบอกอีกทีหนึ่งแต่เบื้องต้นนะคะ ในแต่ละวันที่เราเจอกันเนาะวันจันทร์กับวันศุกร์นะคะ ให้นักเรียนก็เตรียมสองเล่มคู่กันให้เขาอยู่ด้วยกันเนาะเดี๋ยวเขาเหงา <laughs> อ่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะ วันนี้เรามาทำเล่มสีส้มกันนะคะอ่าหน้าที่เท่าไหร่ลูก อยากรู้คนเก่งจำบทเรียนเดิมได้ไหมว่าเราทำถึงหน้าที่เท่าไหร่ หน้าที่เท่าไหร่คะ
ที่ห้าค่ะ
อ่าหน้าที่สี่กับที่ห้าเนาะวันนี้เนาะประมาณนี้เนาะเก่งมากค่ะอ่ะเปิดรอคุณครูเลย เปิดรอคุณครูเลยนะคะ
อ่ะ ลงไหมพี่แต้มไม่รู้
สอยางลบดินสอยางลบเตรียมมาพร้อมเลยนะคะลูกอ่ะ
อีนี่แซม
ค่ะ
ก็มี
ถูกต้องค่ะ เอาเรามาเริ่มกันทีละข้อเลยเนาะ
ประตูห้องปัญหา
นักเรียน exercise one exercise one exercise one ให้ track track อีกแล้ว track แปลว่าอะไรลูกสังเกตสัญลักษณ์ด้านข้าง สังเกตสัญลักษณ์ด้านข้างนะคะลูก อ่า track ก็คือลากเส้นนั่นเองนะคะ นี่เด็กๆดูนะคะ นี่สัญลักษณ์ด้านข้างที่จะบอกว่าแปลว่าอะไรครูจอยถึงได้บอกว่า ให้ดูรูปภาพอธิบายความหมายนะคะ การเรียนภาษาอังกฤษกับครูจอย ดูรูปภาพอธิบายความหมายนะคะ track the sentences นะคะ คือการลากเส้นนะคะในประโยคนะคะ ประมาณนี้เนาะให้เวลานักเรียนลากก่อน ให้เวลาลากก่อนอ่ะ H พิมพ์ใหญ่ I นะคะ จุด จุด full stop นะคะ ในภาษาอังกฤษลูก จุดเล็กๆนะคะอ่ะขออนุญาตใช้สีแดงนะ มันเข้มดีอ่ะ H I แล้วก็จุดนะคะ จุด full stop นะคะ บอกให้เรารู้ว่ามันจบประโยคนะคะ วิชาภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรความแตกต่างจากวิชาภาษาไทย แต่กระนั้นคุณครูเชื่อมั่นนะคะ ในตัวลูกศิษย์ของครูจอยทุกคนนะคะว่าเราพร้อมนะคะที่จะเปิดใจนะคะ รับการเรียนรู้นะคะ ภาษาอื่นๆนะคะ ที่นอกเหนือจากภาษาเขาเรียกว่าเป็นภาษาของเราเองนะคะ ภาษาไทยของเราภาษาประจำชาตินะคะ ภาษาแม่อ่าที่เราพูดได้ตั้งแต่เกิดเลยหรือเปล่าอ่าดังนั้นเด็กๆพร้อมที่จะเปิดใจเรียนรู้ว่าในโลกกว้างใบนี้ของเรายังมีวัฒนธรรมภาษาต่างๆอีกมากมายให้เราค้นหาให้เราเรียนรู้นะคะ ภาษาอังกฤษจะมีจุดนะคะ full stop จบประโยคในทุกๆประโยคนะคะลูกอ่า hi แล้วก็จบ สวัสดีจ้า ตัว I พิมพ์ใหญ่อ่า apostrophe เหมือนเหมือนลูกน้ำใช่ไหมคะลูกเหมือนลูกน้ำแต่ว่ามันไปอยู่ข้างบน apostrophe แล้วก็ตัว M apostrophe นะคะ apostrophe ก็คือรูปย่อจากชั่วโมงที่แล้ว รูปย่อจากรูปย่อจากอะไรลูก แล้วแต่เนาะอ่ะถ้า I ก็คู่กับ am ใช่ไหมคะอ่า apostrophe M ก็คือรูปย่อของ am I am Jenny ขออนุญาตนะคะ อาจจะเขียนไม่ค่อยถนัดเนาะอ่ะ G J ขอโทษค่ะ J E N N Y นะคะตัว Y หางโค้งลงมาค่ะ หางงอลงมาแล้วก็จุด Hi I'm I'm Jenny อีกคนหนึ่งใครนะ อีกคนหนึ่งใครนะเด็กๆ
แซม แซมครับ
เก่งมากลูก แซมอ่ะทำไม
แซมค่ะ
แซมเขาเลือกใช้คำว่า hello ลูกครับลูก
แซมครับ
แซมเลือกใช้คำว่า hello เห็นไหมใช้ได้ทั้งสองคำเลย hi ก็ได้ hello ก็ได้นะคะ สวัสดีทั้งคู่เลยจุด full stop I พิมพ์ใหญ่ ขึ้นต้นประโยค จุด full stop และเราขึ้นต้นประโยคใหม่ ก็จะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่เสมอเลยนะคะ apostrophe M M สองอย่างขึ้นต้น เอ๊ะทำไมขึ้นต้นเป็นตัวอักษรพิมพ์ใหญ่อีกแล้ว เพราะว่าเป็นชื่อค่ะเด็กๆ เป็นคำนามเฉพาะนะคะ S พิมพ์ใหญ่ A M ชื่อคนนะลูก ชื่อคนก็จะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ Hello I'm Sam สวัสดีจ้า เราชื่อแซมนะอ่าเห็นไหมคะ Exercise one เสร็จไหมคะลูก ไป exercise two เลยนะ อ่า Exercise two คืออะไรคะลูก Exercise two คือ track อ่าลากเส้นอีกแล้ว and A N D and แปลว่าและนะคะสองคำสั่งคำ match M A T C H match แปลว่าจับคู่ อ่าโยงเส้นจับคู่นะคะปึ๊บ นี่นี่ดินสอพร้อม เด็กๆ track ไปเลยค่ะ track รอครูจอยไปเลยนะคะ เราจะเก่งขึ้นลูก เราฝึกเขียนภาษาอังกฤษบ่อยๆต่อไปเราจะเขียนเร็วขึ้นนะคะ H I จุด full stop
กัน
I พิมพ์ใหญ่ขึ้นประโยค apostrophe M ชื่อคนตัวพิมพ์ใหญ่อีกแล้ว T O M M Y นะคะ Tommy Hi I'm Tommy สวัสดีเราชื่อทอมมี่ของหนูอาจจะยังไม่ได้ลากเส้นเหมือนครูจอยเนาะ หนูก็ลากได้เลยนะคะ โดยสังเกตจากชื่อคนใช่ไหมคะลูกอย่างเจนนี่เนี่ยเราก็ต้องทำไมคะลูกโยงไปหาชื่อของเจนนี่นะคะ
I
เอ
am Tommy.
อ อ่า นี่ไงเจนนี่อยู่ตรงนี้
Hello.
แล้วก็ track ให้เจนนี่ค่ะ track ก็คือลากเส้นนะคะ H พิมพ์ใหญ่ L L O full stop
แม่ไม่อยากครูเขียนอย่างนี้
I apostrophe M J พิมพ์ใหญ
สามเหรอ่
E N N Y full stop นะคะแบบนี้นะคะอ่ะอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งอีกคน
สอง
ทอมมี่
หนึ่ง คือใครคะลูก
ทอมมี่ แซมครับ
Very good Sam โอเคอ่ะโยงให้แซม สังเกตนะคะ ชื่อแซม S A M E Sam แซมก็ใช้ hello เหมือนกัน H E L L O full stop I พิมพ์ใหญ่ apostrophe M S A M full stop อ่าแสดงว่ามีสองประโยคนะคะในนี้เนาะ Hello สวัสดีจ้า I'm Jenny สวัสดีจ้า เราชื่อเจนนี่นะ อ่ะ อีกคนหนึ่งก็ Hello I'm Sam สวัสดีจ้า เราชื่อแซม ไม่ยากเนาะจบประโยคทุกครั้งจุด full stop นะคะขึ้นต้นประโยคใหม่ก็ใช้ตัวพิมพ์ใหญ่ มีชื่อคนก็เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ค่ะลูกทันไหมจ๊ะข่าวดีค่ะ
คุณครูคะ
<laughs> ข่าวดีว่า วันนี้เราเรียนกันสองหน้า ข่าวดีไหม <laughs> เพราะว่าวันนี้เราเรียนกันสี่คาบเนาะอ่าไปดูหน้าที่ห้าหน้าที่ห้า
นั่ง
เออที่เป็น
น้ำมัน
เสร็จไหมเสร็จไหม
อะไร
จ๋าหน้าที่ห้าคำสั่งคือนะคะ
ดูดูหนังสือ
อืม
คำสั่งคือให้มองหา look เห็นไหมคะ look at the picture มองที่ภาพ find
เขาบอกว่าวัน
find แปลว่ามองหา the names the names ชื่อ ชื่อคนชื่อคน and color ระบายสีระบายสีนะคะ ชื่อคนเหล่านั้นด้วยอ่า find the names find the name name ไหนคะ มีเจนนี่ มีซาม
เจนี่เจนี่
บ๊อบบี้
ไหนเจนี่
ทอมมี่
เช่นแม่
เออ
แม่
C E N L อะไรคือ
สมมุติว่า สมมุติว่านักเรียนหาหาอยู่ <laughs> มองมองของตัวเองก่อนแล้วค่อยค่อยค่อยมองของครูจอยอ่ะตัวเองลองหาก่อนนะอ่ะถ้าไม่ได้จริงๆก็ดูดูดูจอกับคุณครูจอยว่ามันซ่อนอยู่ตรงไหน แล้วหนูก็ระบายสี
ก็ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ แต่ตอนนี้เราระบายสีชื่อคนก่อนนะคะ เพื่อเราจะได้เช็คว่าเราหาได้ครบยังนะคะอ่า
ครบสี่คนแล้วครับ
<laughs> เก่งมากค่ะ มีตรงไหนบ้างนะ อาจจะอยู่บนต้นไม้ อาจจะอยู่ตรงดอกไม้
เป็นที่บนต้นไม้ครับ
อ่า อ่า เปลี่ยนสีได้นะคะลูก อาจจะไม่ต้องใช้สีชมพูเหมือนครูจอยเนาะ เปลี่ยนสีได้เนาะ ตามที่เราชอบนะคะ เขาไม่ได้
เอาวงมัน
บอกเราว่าเราจะต้องใช้สีอะไรนะเอาที่หนูชอบเลย
เออ
What's your favorite color สีไหนที่เป็นสีโปรดปรานของคุณนะคะ เด็กๆชอบสีไหนใช้สีนั้นได้เลยนะลูก
แดงดิ ครับ
เงิน
ถ้าอย่างนั้น
Y
ใน
เอ๊ะ
ส่วนอื่นๆ
boy Y
ในส่วนอื่นๆเช่นพระอาทิตย์นะคะ
S A
อ่ะ
เด็กๆจะตกแต่งได้ตามใจชอบเลยนะลูก
ผมไม่ระบายสีชมพู
พระอาทิตย์ ก้อนเมฆอ่าคุณครูระบายสีก้อนเมฆอ่าเห็นไหมวันนี้วิชาศิลปะเออวิชาภาษาอังกฤษครูจอย
เออ
บูรณาการกับวิชาศิลปะนะคะอ่าเด็กๆได้ระบายสีด้วยอ่า
S A
อ่าพอหนูหาชื่อเสร็จนะคะ find the names เสร็จแล้วเราก็มา color ระบายสีนะคะ ระบายสี
Color แปลว่า
อ่า color แปลว่าระบาย
ระบายสี
Color แปลว่าสี
ค่ะคุณแม่ค่ะอ่า color นะคะ ถ้าเป็นคำนามหมายถึงสีสีต่างๆนะลูก แล้วก็ในขณะเดียวกันนะคะ ก็เป็นคำกริยานะคะ แปลว่าระบายสีนะคะอ่า
ระบาย
อ่ะ
ต่อไปบ๊อบบี้อยู่ตรงไหนบ๊อบบี้
พระอาทิตย์สีอะไรดีลูก สีส้มเนาะอ่า
นี่ บ้าบ
ก่อนไประบายต้นไม้ก่อน ระหว่างรอเด็กๆ อยากเห็นผลงานเด็กๆอ่ะทำยังไงดีนะ อย่าลืมนะคะ ส่งเข้ามา ส่งเข้ามานะคะ ให้คุณครูนะคะนักเรียนผู้ปกครองขอบคุณทุกท่านมากค่ะ ส่งมาที่ Open Chat ก็ได้นะคะ แต่ว่าอ่าถ้าอย่างไรแล้วก็รบกวนส่งสองสองสองที่นะคะ ก็คือในห้องนะคะ
และ
ในไลน์ห้องกลุ่มห้องตัวเอง เนื่องจากว่าส่งลงในอัลบั้มแล้วจะไม่หายไปไหนเนาะอ่า
แอม
แต่ว่าบางทีบางครั้งคุณครูจอยก็ขออนุญาต
หนู
นี่
นะคะ ใช้ภาพนะคะ ผลงานของนักเรียนนะคะ เป็นการประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการสนับสนุนนะคะ การศึกษาจากคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทุกท่านเลยนะคะ ตารางเรียนก็สามารถเข้าดูได้นะคะ ตามชั่วโมงต่างๆนะคะ รหัสการเข้าของ Zoom ก็เป็นรหัสเดิมนะคะ ในทุกๆ ครั้งนะคะ เข้าไม่ยากเลยนะคะ เด็กๆคุณครูสังเกตว่านะคะ ถึงเวลาปุ๊บนะคะ นักเรียนนะคะ หลายๆคนก็จะมารอนะคะ ก่อนเวลาด้วยหลายคนด้วยนะคะ ยอดเยี่ยมมากเลย แต่ถึงอย่างไรแล้วเราก็ตกลงกันว่าจะมีเวลาพักให้นักเรียนนะคะ ประมาณสามสิบอ่ายี่สิบถึงสามสิบ นาทีก่อนที่จะเริ่มเรียนคาบต่อไปนะคะ อาจจะดื่มน้ำนะคะ เข้าห้องน้ำนะคะอ่า go to the toilet นะคะ เข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่ว่าในชั่วโมงเรียนนะคะ จะได้อ่านะทำกิจกรรมไปพร้อมๆกับคุณครูและเพื่อนๆนะคะอ่าถ้าไงวันนี้ คุณครูฝากนะคะ ให้นักเรียน color นะคะ ระบายสี color the picture นะคะ หน้าที่เท่าไหร่ลูก เด็กๆจ๋าระบายสีหน้าเท่าไหร่
สวัสดีค่ะ ครับ
อ่า
เปิดไหม
นะคะ หนังสือ มันก็ยากเนาะที่ <laughs> หนังสือแต่ว่าเป็นแบบฝึกนะคะ ในเล่มแบบฝึกอ่ะคุณครูใช้คำว่าเล่มแบบฝึกนะคะ สีส้มนะคะ เพราะว่า อันนี้หนังสือเรียนสีเขียวแบบฝึกสีส้มนะคะอ่าใส่คำว่าเล่มแบบฝึกละกันหน้าที่ห้านะคะ
เรียน เอาไปเก็บ
เสร็จแล้วก็นะคะให้ผู้ปกครองนะคะ ถ่ายรูปแล้วก็ส่งลงอัลบั้มนะคะ ในไลน์กลุ่มห้องนะให้คุณครูจอยนะคะได้เข้าไปติดตามนะคะ ตรวจนะคะงานของนักเรียนนะคะว่าเขียนคำศัพท์นะคะหรือว่า track นะคะถูกต้องไหมนะคะ match โยงเส้นเป็นอย่างไรนะคะ
ครูคะ ห้ามระบายสี
อ่ะ
ห้ามระบายสีครับ
ระบายทั้งหมดเลยนะ
นะคะ
ระบายด้วย
ระบายทั้งหมดเลยเราเนี่ย
ครับ
โอเค เด็กๆเข้าใจแล้วเนาะว่าวันนี้นะคะ เราก็ ทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ ส่งไลน์นะคะ
ดินสออยู่
ให้คุณครูจอยด้วยนะคะ ในไลน์กลุ่มห้องนะคะ ส่งรูปภาพกิจกรรมของนักเรียนมา เราเจอกันอีกทีวันอะไรลูก
ส้ม
ตารางเรียนภาษาอังกฤษของเราวันจันทร์กับวันศุกร์
วันจันทร์ค่ะ
See you again
จันทร์วันจันทร์
next อ่า next Monday นะเจออ่ะ
มัน
เจอกันนะคะ next week สัปดาห์หน้าใช่ค่ะ
มันดีค่ะ
เจอกันสัปดาห์หน้านะคะ วันอะไรคะ วันจันทร์นะคะ
คนใด
อ่าโอเค ประโยค ประโยคเวลาหมดชั่วโมง
ตั้งแต่ที่หนองมูนะห้าโมง
ประโยคเวลาหมดชั่วโมงค่ะลูก พูดพร้อมครูจอยนะคะ Thank you
บาย
Thank you ก่อน
Thank
Thank you.
ลูก Thank you อ่า
Thank you. Thank you.
you ขอบคุณ คุณครูที่สอนนักเรียนนะคะให้ความรู้กับนักเรียน
Thank you.
You see you.
แล้วก็ goodbye
Thank you. See you.
goodbye
Bye.
อ่าแปลว่า
Bye.
ลาก่อน See you again next week ค่ะ เจอกัน
Thank you.
ค่ะ เจอกันวันอะไรลูกวันจันทร์หน้านะคะบ๊ายบาย
จันทร์กับวันพุธ
วันจันทร์
จันทร์ Monday.
บ๊ายบาย